วนเอ้ยโอ้ นอ โอ้นอ โอ้นอโอ้นอ
โอ้เนาะ
โอ้นอโอ้นอโอ้
นี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้นะ
นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเงือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวแล้วให้เข้าเมืองกรุงเสียงแคนของเสียง ทุ่งรุ่งทุ่งรันแตรลงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอ้อนอีแล้วออกมาเด้อมาช่วยกันก่อนอีสานน้อง บ้านของ เฮา ดูพี่น้องครับทุกท่านมีความสุขมากเลยนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อสินค้าในราคาบาทเดียวครับบาทเดียวสิบบาทยี่สิบร้อยไม่ขายครับ เราขายแค่บาทเดียวครับ
โอ้ยน้องน่าสงสารแถวที่ยาวไปสุดนู่นนะ
ขยับเข้ามาข้างหน้าก็ได้นะคะ
มันจะเป็นวงกลมล้อมรอบเวทีแล้วนะตอนนี้เนาะนะคะเป็นไงคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านหลังเป็นไงคะยังอยู่ดีมีแฮงอยู่ทั้งทั้งพุ่น
โอ
มีแฮงวะเนี่ยมีแฮงอยู่นะคะทางนู้นเนาะแต่ด้าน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 ขวา
้ย หางแถว
หางแถวอยู่ตรงไหนคะชูมือนิดนึงหางแถว
หางแถวครับอยู่ไหน
หาง
อยู่ด้านนู้นนะคะพี่น้อย
หางแถวอยู่ไหนคะหางแถว
โอ
โอ้โหพี่เสื้อเขียวนะคะ
้ ยังคึกคักกันอยู่ครับ
สุดตรงพี่เสื้อเขียวใครอีกโอ้พี่พี่คนนั้นนะคะพี่ที่ลากตะกร้าอยู่เนาะโอ้สุดยอดมากนะคะน้องฮักกี้ค่ะ
ค่ะพี่น้อย
ต้อนรับผู้ผู้มาใหม่หน่อยมาถึงปุ๊บไม่รู้จะไปทางไหนมาทางไหนไปไม่ถูก
อ๋อผู้ที่มาใหม่มาถึงปุ๊บนะคะไปที่ไปแลกคูปองทานอาหารก่อนเลยนะคะทานอาหารเสร็จปุ๊บก็ต้องไปล้างจานนะคะพี่น้อย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ที่ล้างจานอยู่ด้านขวามือของดิฉันนี่เองนะคะ
เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่พี่น้อยสังเกตเห็นนะคะพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยน่ารักมากเลยนะนะคะ
ยังไงคะ
พอได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ยทานอาหารเสร็จไม่ได้เอาไปกองไว้นะ
อืม
ก็ไปช่วยกันทำสามแว็บก่อนนะคะแว็บแรกค่ะน้องฮักกี้
โอ้ย เศษอาหารค่ะ
โอ้แว็บที่สองค่ะน้องฮักกี้
เศษอาหารค่ะ
โอ้แว็บสุดท้ายค่ะ
และเศษอาหารเหมือนเดิมค่ะพี่น้อย
โอ้สะอาดเกลี้ยงเกลา
น่า สะอาดเลยนะไม่มีการล้างเลยนะคะแว็บอย่างเดียว
ห่วย
คือแบบเอาน้ำจุ่มอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ไปปุ๊บแล้วก็ไปใช่ป่ะ
อุ้ยไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เขามีเขามีสกอตไบรท์อยู่นะคะก็เอามาปาดวัดนะ
อืม
ปาดวัดเนาะ
ครับแล้วก็มีมีเป็นมันเป็นวัฒนธรรมการล้างจานของชาวอโศกครับ
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
จะมีน้ำอยู่ประมาณห้าอ่างนะพี่โอใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
น้ำน้ำแรกไปจนถึงน้ำสุดท้ายมันสะอาดสะอ้านเพื่อพ่อแม่พี่น้องของเราจะได้มีสุขลักษณะและสุขอนามัยที่ดีนะคะต้องช่วยกันเนาะมาร่วมกันทำบุญด้วยการล้างจานล้างใจไม่ล้างตามใจแต่ล้างตามขั้นตอนนะ
อนามัยที่ดี ใช่ค่ะ ถั่วต้มนะคะพี่น้อย
นะคะ พี่ปิ๊กค่ะ
อ๋อมีสินค้าอีกครับ
สินค้ายังเหลือเยอะนะคะวันนี้
พนักงานฝ่ายขายครับ พนักงานฝ่ายขายครับ
ค่ะ
พนักงานฝ่ายขายครับ ยิ้มนะครับ สินค้าเรามีเยอะไหมครับ ในสต็อก โอ้เพียบนะครับ
พี่น้อยขายขายขึ้นทุกวันก็เพียงขึ้นทุกวัน
ให้ให้พี่น้องได้ทุกคนนะ พนักงานฝ่ายขายครับ
พนักงานฝ่ายขายนี่เราคัดมาเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ
เอาแบบเต็มๆมาเลยนะ
มีผู้จัดการด้วยนะฮะ
มีแต่คนเต็มบาททั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาเหรียญห้าสิบตังค์มาซื้อนะคะเขาเต็มบาทกันค่ะ
นี่อ่า ครับ
รู้สึกว่าฝ่ายขายนี่จะพยายามขายแผ่นฆราวาสให้ได้เลยทั้งนั้นขอเช็คเรตติ้งหน่อยได้ไหม เอาใครเป็นแฟนฆราวาสยกมือหน่อย
คือแผ่นคฤหัสถ์เนี่ยมัน
แล้วแล้วแฟนฆราวาสใครซื้อแผ่นฆราวาสบ้างยกมือขึ้น
ไม่มีเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ถูกบังคับซื้อหรือเปล่าฮะ
มีแต่มือไม่ยกไม่ชูเลย
คือแผ่นปกเนี่ยมันเป็นสมัยตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
อาจจะดูเก่านิดนึงตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ
ไม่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 แปลกหรอกครับขนาดตัวผมเองยังไม่มีฟังเลยครับ
ค่ะ <laughs> เสร็จแล้วก็นะคะถ้าได้มาเนี่ยก็ไปแขวนไว้หน้าบ้านจะเป็นยันกันผีอย่างดีนะ
โดยเฉพาะคนที่ใส่กางเกงสีเหลืองนะ
แต่ว่าแต่ว่าขอนิดเดียวอย่างเดียวค่ะอย่าเอาไปไว้ใกล้ลูกหลานของท่าน
ทำไมอะคะพี่น้อย
ภาษาภาษาอีสานว่ามันสิไหลไห่
ห่วยปนนันประเดี๋ยวนี้
มันน่ากลัวมากคือถ้าเอาไว้ติดหน้ารถเนี่ยตำรวจไม่เรียกค่ะมันเป็นของขลังชนิดหนึ่งเลยนะคะแผ่นคารวาสเนี่ยนะคะกับอัลบั้มชุดคนพอเพียงนะติดไว้หน้าปกหนึ่งร้อยบาทนะคะมีคนซื้อค่ะ
นี่ มีคนซื้อมาแล้วอ้าวมีคนมาขึ้นมาซื้อแล้วประเดิมประเดิมประเดิม
มีคนซื้อค่ะ คือเราไม่ได้หวังผลประโยชน์เราเราเราทำงานแบบ
โอ้ หนึ่งร้อยบาท
ประเดิมประเดิมประเดิม
เราเราเราทำงานแบบไม่มีอามิสสินจ้างนะคะไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ทอนไหมครับเนี่ย ไม่ต้องทอนครับเอาเอาเอาเลย เอาน้องแถมให้อีกสักสักสักแผ่น
สามแผ่นเอา
อ่ะสามแผ่นเลยอ่ะแถมแถม
เขาไม่เอาเยอะเพราะว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
ผมไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่พี่เขาบอกว่าจะเอาไปเป็นยันกันผีอ่ะขอบคุณมากครับมีขายนะครับ
เห็นไหมหนูขายได้พี่
น้อยพูดผิด
ฮะนะ
เอาเป็นไว้เหมือนยาสามัญประจำบ้านนะฮะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ฆราวาสเอาไว้นะฮะไว้กันผีได้นะฮะไล่สิ่งชั่วร้าย
เอาไป แช่น้ำดื่ม เวลาปวดท้องแช่น้ำดื่มได้นะพี่
ครับ
ไม่ได้ครับไหนไหม
คะ
อ้าวรอบต่อไปบาทเดียวรอบต่อไป ตลาดบาทเดียวนะครับพวกเราทำได้เพราะว่าพวกเรามีวิถีชีวิตพอเพียงนะครับแต่รัฐบาลนี้ทำไม่ได้ ตลาดอายะรัฐบาลนี้ทำไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลนี้กำลังถังแตกอยู่นะ
เฮ้ย เชะ เชะ เฮ้ยยะ เชะเชะ เฮ้ยเชะ เฮ้ยรัฐบาลถังแตกแล้วมั้ง วะ เฮ้ยเชะ เฮ้ยยะยะยะ ว้าว
ภาษีรัฐแบ่งกันไม่พอก็เลยต้องกู้ต่อไม่ฟังเสียงใครก็เสียงข้างมากก็ลากกันไป
เฮ้ย
ใบสั่งใครอยากรู้ กี่ล้านล้านก็ยังไม่พอกู้และปล้นต่อกูไม่สนใจจะกี่โครงการขาดทุนบรรลัยก็ดันทุรังไปไม่สน และแล้วก็ถึงเวลา
และแล้วก็ถึงเวลา
และแล้วก็เข้าตาจน
และแล้วก็เข้าตาจน
นึกแล้วสักวันต้องเป็นแบบนี
แน่นอนอยู่แล้
เป็นแบบไหน
ว
เอาเป็นรัฐบาลทั้งแตก
อ่ะ
ว้าย
รัฐบาลทั้งแตกแล้วเป็นรัฐบาลทั้งแตก รัฐบาลทั้งแตกแล้ว
เป็นไงเป็นไง เป็นยังไงล่ะบอกแล้ว
ทักษิณคิดเพื่อไทยเขาทำไอ้เราก็นั่งขำมันทำเพื่อใครก็คนเป็นหนี้ก็เราคนไทยจะทนกันต่อไปหรือคุณ
โอ้มนุษย์ขาวมนุษย์ขาวขาว
และแล้วก็ถึงเวลา
และแล้วก็ถึงเวลา
และแล้วก็เข้าตาจน
และแล้วก็เข้าตา
นึกแล้วสักวันต้องเป็นแบบนี้
เว้ย
เป็นรัฐบาลทั้งแตก รัฐบาลทั้งแตกแล้วเป็นรัฐบาลทั้งแตก รัฐบาลทั้งแตกแล้ว
โอ้ พี่น้องดูหน้าเวทีหน่อยเมมนุษย์เผือกมาแล้ว
และแล้วก็ถึงเวลา และแล้วก็เข้าตาจน
เข้าตาจน
นึกแล้วสักวันต้องเป็นแบบนี้ เป็นรัฐบาลทั้งแตก
หัว
รัฐบาลทั้งแตกแล้วเป็นรัฐบาลทั้งแตก รัฐบาลทั้งแตกแล้วก็เป็นรัฐบาลทั้งแตก
หัว
รัฐบาลทั้งแตกแล้วเป็นรัฐบาลทั้งแตก รัฐบาลทั้งแตกแล้ว
บอกแล้ว อย่าไปทำ เว้ย
บาทเดียวบาทเดียว ครับยินดีต้อนรับชายชุดขาวด้วยนะครับ
ใส่ใส่เสื้อสวยเนาะ
ไป ไปกินอะไรมาเนี่ยตัวเผือกหมดเลย
เขาเขาใส่เสื้อสวยเป็นลายธงชาตินะคะ
อืม
เขาเขาก็มีชายชุดดำไงชายชุดดำอยู่อยู่ฝ่ายฝ่ายที่ไม่ดีไงแต่พวกเรามีคุณธรรมไงมี
เลยเป็นสายชุด
ชายชุดขาว
ชายชุดขาว
ขาว
เอากล้องหน้ากล้องหน้าจับได้ไหม
ใช่ครับ สุดยอดครับสุดยอด
อ่านี่นี่นี่
น้องถอดแว่นได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
พี่น้อย
เอา
ไม่ได้
อันนี้ก็ถือถือว่าเป็นการอารยะขัดขืนอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าสงกรานต์ห้ามเล่นแป้ง
ค่ะ
<laughs> มาทั้งตัวเลย
น้อง
คือน้องเขากะ
น้องน้องอย่าไปเดินตากแดดนะเดี๋ยวน้องจะเหงื่อมันไม่ออกมันจะระบายไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นลม
อันนี้ไม่ต้องเขามีธงชาติประจำตัวประจำใจไว้เลยเนาะพี่ปิ๊กคะ
สุดยอดครับสุดยอด
อ่ะ บาทเดียว ดำเนินต่อ พอพี่น้องเยอะเหลือเกินวันนี้
เราขี่ม้าแล้ว
รับรองได้ทุกคนครับพี่น้องครับ
เราก็มาขี่ควายกันต่อมา เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายเข้าบ้าน เราอาบน้ำควายสำราญและเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายขึ้นคำเดือนไม้เราขี่ส่งควายร้องโซ ทั้งชิงทั้งกลองของมงจันให้มงรำวงฉันเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะยกพวกเราไม่ได้ ลมเย็นๆร้องคอมเมนไล่ควายแปลกใจ ควายมันไม่อาทรเจอคนงอนคอนว่าคนควายโง่ดังควายยายไม่นึกอายคำคน คนช่างทั้งใจไว้ก่อนชมแม่บางอ่อนฉันงอนแล้วได้ขี่ควาย
จริงนะ โฮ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 
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายเข้าบ้าน เราอาบน้ำควายสำราญและเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายขึ้นคำเดือนไม้เราจูงฝูงควายร้องโซ ทั้งชิงทั้งกลองข มงจะเท่งมงรำวงเสียงเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะ ว่ายอมพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมนไล่ควายแปลกใจควายมันไม่อาทรเจอคนนอนคนว่าคนว่าโง่ดังควายใหญ่ไม่นึกอายคำคน คนช่างดังใจไว้ก่อนผมแม่บังอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย เอ๊ะ มนุษย์เผือกหายไปไหนซะแล้วล่ะ ฮะ ชายชุดขาวหายซะแล้ว พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเปเป น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย
จริงดิ
ยังเต่งยังตึงตึงตันน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ป้าป่วยยังมองตาแป๋วโอ้ยใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาที่ตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย
เอาสวยหรือเปล่ายิ้มหน่อยสิ
ขอเสียงคนสามสิบหน่อยค่ะ
คนสามสิบสวยไหมยิ้มหน่อย
โอ้ยใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
อายุมาก
อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว เจ้าเสียจนเนื้อจี อีแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาอีตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย
เอาคนสี่สิบยิ้มหน่อย
ไม่มีใครยิ้ม
โอ้ยใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
อายุมากแล้
อายุมากแล้ว
ว